สามีของฉันซื้อสิ่งที่ดีนี้ หลังคาถูกปัดลงมา คุณสามารถซื้อได้ในราคาไวน์1ขวด นี่คือการเคลือบกันน้ำแบบใหม่นี้ กระดาษทรายที่มีความแข็งสูงไม่สามารถสวมใส่ได้ กระเบื้องเหล็กสีบนผนังด้านนอกหลังคาสามารถทาสีได้ ถังหนึ่งถังแบบนี้สามารถใช้ได้100 ตารางเมตร
ถ้าเพียงฉันรู้ว่ามีสิ่งที่มีประโยชน์เช่นนี้ ฉันจะไม่ใช้จ่ายหลายพัน เราขอให้บริษัทกันซึมเข้ามาที่ประตูบ้านของเรา มันเป็นวัสดุกันน้ำที่โปร่งใสบริสุทธิ์นี้ เรียกว่าฟิล์มกันน้ำใส K02 การก่อสร้างที่เรียบง่าย แปรงตรงบริเวณที่มีรอยรั่วและแปรงตรงบริเวณที่มีรอยรั่ว ไม่ใช่ยางมะตอย ไม่ใช่โลชั่นแบบดั้งเดิมเช่นกัน ไม่จำเป็นต้องกวนหรือให้ความร้อน ขอบหน้าต่างรั่ว น้ำซึมเข้าผนัง ระเบียงรั่ว น้ำรั่วจากช่องว่างกระเบื้องเซรามิก ห้องน้ำรั่ว จุดรั่วซึมในบ้านของคุณ เพียงแค่แปรงมัน ไม่จำเป็นต้องดำเนินการอื่นใด มันง่ายมาก หยุดการรั่วไหลที่แข็งแกร่ง ที่สำคัญคือมันโปร่งใสล้วนๆ จะไม่ทำลายรูปลักษณ์เดิมของบ้าน รักษารูปลักษณ์ของอาคารของคุณให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นี่คือสิ่งที่วัสดุกันน้ำอื่นๆ ไม่สามารถทำได้ในปัจจุบัน มีความเหนียวดี ทนต่ออุณหภูมิและการสัมผัสสูง มีผลรวดเร็วไม่เสื่อม เพียงเปิดมันแล้วปัดมันโดยตรง ทนต่อการสึกหรอและทนต่อขั้นตอนหลังการบ่ม อุณหภูมิสูงไม่อารยธรรม ไม่มีการแตกร้าวที่อุณหภูมิต่ำ
หากบ้านของคุณมีขอบหน้าต่างรั่วและห้องน้ำรั่ว ผนังระเบียงรั่ว อย่าลืมอ่านสิ่งนี้ คุณสามารถแปรงเองเพื่อให้โปร่งใสและกันน้ำได้ เปิดและแปรงโดยตรง หลังจากทาสีแล้วผนังจะหยุดรั่วซึม สิ่งสำคัญคือตอนนี้ผู้ผลิตจัดโปรต่างๆ แก้ปัญหาน้ำรั่วมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่ามื้ออาหาร หลายคนไม่ทราบ อยากทำให้การกันน้ำดีขึ้น ต้องจำไว้สั่งซื้อตาม4ข้อและไม่ควรสั่งใน4ข้อ ก่อนอื่นอย่าซื้อน้ำยาเคลือบกันน้ำสีประเภทนี้ มันดูมืดและน่าเกลียดเมื่อทาทับ ยังไม่มีผลใดๆ ฉันต้องการซื้อวัสดุกันน้ำแบบใสบริสุทธิ์นี้ ลักษณะก่อนและหลังการแปรงไม่เปลี่ยนแปลง นี่คือสิ่งที่วัสดุอื่นๆในตลาดปัจจุบันไม่สามารถทำได้ ประการที่ 2 อย่ามองหาบริษัทเจาะและอัดฉีดตามบ้านประเภทนี้ ค่าธรรมเนียมหลายพันถึงหลายหมื่นหยวน ยังไม่มีการรับประกันหลังการขาย มันง่ายที่จะซื้อของประเภทนี้ ไม่ต้องชวนใคร คุณสามารถแปรงมันเองได้ ไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษ แก้ไขน้ำรั่วซึมได้ง่ายๆ ไม่เสียเงิน ประการที่ 3 อย่าซื้อของที่จะลอกออกภายใน 1-2 ปี ฉันต้องซื้อชนิดต้านทานความชราชนิดนี้ กันน้ำได้เพื่ออายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น ถูกแสงแดดไม่สลาย ไม่มีการแตกร้าวที่อุณหภูมิต่ำ แม้ว่าคุณจะอาบน้ำด้วยน้ำเดือดประสิทธิภาพการกันน้ำจะไม่ได้รับผลกระทบ ประการที่ 4 อย่าซื้อร้านฮาร์ดแวร์ประเภทที่ทำกำไรจากราคา ซื้อจากโรงงานแหล่งจริงเช่นเรา ส่งตรงจากโกดังโรงงานถึงบ้านคุณ ไม่มีคนกลาง ใช้จ่ายเงินน้อยลง หยุดการรั่วไหลที่แข็งแกร่ง สามารถบรรลุผลที่ไม่ชอบน้ำบนใบบัว ปริมาณน้ำจะเยอะแค่ไหนก็ไม่หวั่น ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำขอบหน้าต่าง สามารถใช้ปูกระเบื้องผนังและพื้นได้ ตอนนี้ทางผู้ผลิตกำลังจัดโปรอยู่ ยังมาพร้อมเครื่องมือก่อสร้างครบชุด แก้ปัญหาน้ำรั่วมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่ามื้ออาหาร ไม่จำเป็นต้องเติมน้ำเมื่อได้รับสินค้า ไม่ต้องคน เปิดฝาแล้วแปรงโดยตรง ทนต่ออุณหภูมิสูง 120 องศา ทนต่ออุณหภูมิต่ำลบ 45 องศาเซลเซียส ขายตรงจากโรงงาน ยังให้เครื่องมือก่อสร้างแก่คุณอีกด้วย